สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีค่ะ
Paul's Selection ช่องช่างเลือกวันนี้พอยังอยู่กับคุณโบจากช่องบายาชินะฮะ
Bowwayachi ค่ะ
วันนี้เรามาทำ first impression กัน
ค่ะ
กับบ้าน
Van Cleef and Arpels ค่ะ
ซึ่ง
ซึ่งคุณพอยังไม่เคยมีค่ะ
คุณโบขนมาเพื่อป้ายยาผมโดยเฉพาะนะ
ขนมาเพื่อป้ายยา
วันนี้เราก็มีอยู่ทั้งหมด 6 กลิ่น
หกกลิ่น
เนาะซึ่งจริงๆแล้วเราดมไปก่อนหน้านี้แล้ว วันนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสั้นๆนะตัวที่ชอบมากที่สุดสำหรับพอก็คือตัวนี้เลย Bois d'amande
อืม
ซึ่งแปลว่า
กลิ่นเป็น ป่าของ
ป่าของอัลมอนด์
อืม
กลิ่นเป็นยังไง ตัวนี้กลิ่นเป็นไม้ กลิ่นแบบไม้แบบต้นไม้แท้ท่อนไม้
ค่ะ
เพิ่งเข้าโรงสีใหม่ๆตัดใหม่ๆใช่แล้วก็มีความแบบนัวของนมกับอัลมอนด์
เพิ่งตัดมาเลยใช่ อัลมอนด์
มีความอร่อยกลิ่นนี้เป็นพอชอบที่สุด จากทั้งหมดนี้เลย
มันนุ่มค่ะ อันนี้เป็นมันนุ่มค่ะ
มันนุ่ม
แล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ เป็นกลิ่นที่บอกว่าไม่ซ้ำใครเลยนะคะกลิ่นนี้
ไม่เขียวไป
ไม่สากมากจน
ไม่สาบไป คือแบบเป็นคนที่ชอบกลิ่นแนวยูนิเซ็กซ์อยู่แล้ว ก็จะโดนตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ชื่อ Bois d'amande
ค่ะ
ถัดไปนะฮะ Gardenia petale ตัวนี้ก็เป็นกลิ่น
กาเดเนีย
Gardenia ก็คือดอกพุดซ้อน
อื
แนวกลิ่นก็จะเป็นดอกพุดซ้อน
ม
แต่ว่าจะเป็นกลิ่นที่ไม่เขียว
ครีมครีมค่ะ
มีความ creamy เมื่อกี้เราฉีดบนกระดาษมาแล้วนะฮะ ดอกไม้ขาว
เป็นผู้หญิงมากๆค่ะ เป็นผู้หญิงที่เหมือนกับใส่ชุดขาวเดินมาเลย
เจ้าสาว ชุดขาวนี่คือแบบไหนแม่ชีเจ้าสาวนะเจ้าสาว กลิ่นแบบงานมง
มีความเรียบและหรู แต่ว่าค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ แล้วก็ครีมครีม เป็นยังไงคะ
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงแบบ feminine แบบ 80-90%
ใช่
ผู้ชายน่าจะใช้ยากตัวนี้ตัวหนึ่งเลยนะตัวนี้คือ
ค่ะ
Gardenia petale นะครับ ถัดไปอันนี้เป็นขวดจิ๋ว
ถัดไปเป็นแคลิฟอร์เนียลาลาลิฟค่ะ
นะครับตัวนี้
จิ๋ว
เป็นขวดจิ๋วเป็น sample ที่ได้มาเป็นแนวมะลิแต่ตอนเปิดใช่ตอนเปิดมาพอได้เป็น
ค่ะ มะลิ ไบรท์ไบรท์
neroli ก่อน
อ๋อ
เสร็จแล้วมันค่อยๆเหมือนค่อยๆเปลี่ยน fade ลงกลายเป็นมะลิขึ้นมา
fade ลงค่ะ
หอมหวานน่ารัก
สำหรับคนที่ชอบดอกมะลินะคะ ที่ไม่ฉุนแล้วก็ไม่เขียว อันนี้คือใช้งานง่ายสุดแล้วค่ะสำหรับดอกมะลิค่ะ
แต่พอมีมะลิที่ดีกว่า
อ้าวเหรอคะ
เดี๋ยวมาเจอกัน <laughs> ถัดมา
ตัวถัดไปก็เป็นตัวที่โบชอบมากๆค่ะ
Rose rouge นะ Rose rouge ก็คือดอกกุหลาบสีแดง
คือสายถ้าไม่ใช่สายกุหลาบใช้กลิ่นนี้ได้ เพราะว่าเขามีความเป็นราสเบอร์รี่ผสม
แล้วมีถั่วคั่ว
อ๋อใช่ค่ะ
มีหนังบางๆ มีอูฐมี woody เข้ามาด้วยน่าสนใจนะครับ
อืม อืม
แล้วก็กลิ่นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกัน
เอายัง ค่ะ
ก็คือเป็น Amber Imperial Amber Imperial
Amber Imperial ค่ะ
กลิ่นประมาณไหนฮะ
เป็น amber ที่มีความ light มีความเบา แต่คุณพอบอกว่าไม่เบาแต่บอกว่ามันเป็น
ไม่เบา
amber ที่โบใช้ง่ายสุด ไม่อุ่นไม่
ผู้ชาย
warm
ใช้ได้ แนะนำนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ warm ร้อนจนเกินไป อืม